ช่องตลาด YP สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอ Sunny Neo ครับ Neo ปี 2002 ครับ สีบรอนซ์ทอง เจ้าของดูแลอย่างดี เครื่อง 1.8 อัตราเร่งดีครับ เลขไมล์เพียง150,000กว่าๆแม็ก 17 ยางดันลอปครับ ยางปี 20 พร้อมไฟตัดหมอกเลนส์อมม่วง มีสปอยเลอร์รอบคัน จอส้มเรืองแสงครับ แตรเป็นเสียงเบนซ์ เครื่องเสียงไพโอเนีย ลายไม้รอบคัน ช่วงล่างแน่นฟิล์มเซรามิก แอร์เย็นครับ รถขับปกติ เจ้าของขับไปทำงานทุกวัน ผ้าเบรกเพิ่งเปลี่ยน น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนครับ ขับทางไกลได้สบาย ความร้อนปกติ เกียร์ออโต้นะครับ ภายในลายไม้สวยครับ รีวิวดูรอบๆคันกันก่อนครับ เล่มเอกสารครบครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ